นี่ วันนี้แม่ก็จะห่อสลัดให้เด็กๆกินนะคะทุกคน กลับมาจากโรงเรียนแล้วเราก็มาเตรียมทำอะไรให้ลูกนะทุกคนวันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวนางจะต้องไปช่วยแม่ดำนานะ ดูก่อนว่าจะไปได้ไหมวันนี้ เมื่อวานนี้นางไปช่วยเราดำนามานะ นี่เลยค่ะ ทำง่ายๆเลยให้ลูกๆทาน นี่เลยม้วนเลยค่ะ ม้วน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 นี่ ดูดิได้ว่าได้กี่อันแล้ว หลายอันแล้วนะทุกคนเดี๋ยวแม่จะทำอีกอันนึงนะคะเพราะว่าพี่ต้นข้าวยังซ้อมบอลอยู่ อันนี้น้องไข่มุกกลับมาก่อน แม่ก็จะเลย แม่ก็เลยจะทำให้น้องไข่มุกกินก่อนนะ นี่ค่ะ ปูอัดเราก็ใช้เนื้อปูอัดอย่างดีนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ ฉีกแบบนี้นะคะน้องไข่มุกบอกแม่ หนูเอาปูอัดกับไข่นะ แม่ก็เลยใส่ขนมจีนแล้วก็ใส่ผักไปด้วยนะทุกคน เพราะเด็กๆบางคนเขาจะไม่กินผัก เราก็จัดการไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย นี่นะผักเรา อย่างนี้ก็ได้นะทุกคน นี่ค่ะเตรียมม้วนดึงดันเข้ามา นี่เลยค่ะ เก็บข้างๆ นี่แค่นี้เองค่ะเพื่อนๆสวย น่ากินมากกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเรานะ ไม่ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะทุกคนดูน้ำจิ้มของแม่ นี่เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำจิ้ม กับ เดี๋ยวแม่ให้ดู ว่าจะน่ากินแค่ไหน นี่เลย เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ น่ากินไหมเพื่อนๆของโปรดน้องไข่มุกกับพี่ต้นข้าวเลยนะ แต่พี่ต้นข้าวยังไม่มานี่ดูน้ำจิ้มของแม่ นี่ค่ะดู เป็นเนื้อครีมเลยนะคะทุกคนน้ำจิ้มอร่อยมากเลยค่ะ แม่จะใส่พริกประมาณสี่เม็ดนะทุกคนเด็กๆทานได้สบายเลยค่ะไม่เผ็ดนะทุกคนกำลังเผ็ดนิดๆหน่อยๆนี่ค่ะ นี่เลย น่ากินไหม เดี๋ยวแม่ก็จะห่อให้เสร็จนี่เลยนะคะนี่ห่ออีกเดี๋ยวพี่ต้นข้าวกลับมาเดี๋ยวแม่ก็จะห่อให้พี่ต้นข้าวกับเพื่อนเขาด้วยนะ นี่นะคะมาทานด้วยกันไหมคะทุกคน น่ากินมากเลยหอมหอมนี่แม่หอมน้ำจิ้มมากเลยนะทุกคนเนี่ย มากินด้วยกันจ้า